สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เอาความน่ารักของอาจารย์ประจักษ์ชัยกับคุณแม่แอนนามาฝากนะคะ ความน่ารักของพ่อแม่นะคะที่มีต่อลูกๆในค่ายนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ งานนี้คุณพ่อนะคะใส่สูททักซิโดมาเพื่องานของลูกสาวโดยเฉพาะเลยค่ะ แม่แอนนาเองก็สวยมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หุ่น firm ขึ้นบอกเลยค่ะว่าสวยมากเลยนะคะ งานนี้คุณพ่อนะคะร้องเพลงให้กับลูกสาวด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่าท่าทางการร้องเพลงของนายห้างนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ สมกับเป็นนายห้างของค่ายใหญ่นะคะ ค่ายไหทองคำค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศเลยนะคะ ว่าคุณพ่อนะคะจะเซอร์ไพรส์ลูกสาวร้องเพลงอะไรให้ลูกสาวฟังค่ะ
เป็นผลงานเพลงที่ น้องยูกิเองได้บีบให้อาจารย์เอาไว้ร้องตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะ อยากจะฟังอาจารย์ประจักษ์ชัยร้องมากเพราะอยากจะฟ้อนใส่คุณพ่อร้องนะคะ อยู่ใส่น้องคุณพ่ออยู่ใส่อาจารย์ ขออนุญาตตามหานายห้างไหทองคำด่วนเลยนะคะ <laughs> มาแล้วมาแล้วยี่พ่อ ทักซิโดสุดหล่อของงาน
ผมก็คาดหวังว่าท่านในห้างจะร้องเพลงฝรั่งหรือเพลงสากลทั้งสองเพลง
ทำไมคะ
ดูจากการใส่ทักซิโดมาวันนี้
ค่ะ
แต่พอเบิ่งสคริปต์เพลงแล้วเป็นปากกดใจคิดถึงไหม
สวัสดีค่ะคุณพ่อโอ้ย
ก็ Happy Birthday ลูกสาวนะครับ ยูกิไหทองคำเป็นปีที่สองแล้วโอ้
สามกับพ่อ
ถามบอกโอ้มันทำไมมันไวจังเลยโอ้ยดีใจหลายนะครับ ที่มีลูกสาวคนสวยแล้วก็เก่งร้องได้ทุกสไตล์ได้ทุกแนว แล้วปีนี้จะเป็นปีของยูกิ ดังแล้วก็จะดังขึ้นไปอีกตั้งแต่9 ขวบแล้วเนี่ยตั้งแต่อยู่รายการใหญ่ซูเปอร์เทนไปทุกที่ทั้งรายการอ่ะลุกเกินทั้งรายการ ไมค์ทองคำแล้วก็อะไรนะหมอลำฝั่งเพชร
หมอลำฟังเพจซูเปอร์เทนแมนเมื่อเราไปเมื่อแล้ว
เยอะแยะมากมาย แล้วปีนี้ทั้งละครและหนังใหญ่ ผู้กำกับที่เราไปเจอมาแล้วนะครับสำหรับเป็นหนังผีแต่ว่าเป็นหนังผีปอบแบบ modern เนี่ย
She come at night
She Come at Night เธอมายามกลางคืนนะครับเธอมายามกลางคืนก็ยังไงเดี๋ยวติดตามเปิดกล้องปลายเดือน พฤษภานี่แหละ
พฤษภา
แล้วผมต้องไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ให้คิวเร็วกว่านี้ เพราะว่าน้องยังติดละครสิงโตลำซิ่งกับ พี่นุกอยู่นะครับพี่นุกมาต้องขอบคุณพี่นุกด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นุกธนดลได้กำลังจะไปถ่ายรูปกับพี่นุกนะเนี่ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรออาจารย์ด้วยนะ
ขอบคุณอายแล้วล่ะ ค่ะ เดี๋ยวฟอนน้ำพ่อ เดี๋ยวไปฟอน
เออ ไปถ่ายรูปกับพี่นุกก่อนแล้วก็พี่พีพรีด้วยนะ ไม่ได้นะต้องมีผู้ชายประกบข้างสองซ้ายขวานะ แล้วเธอก็ต้องชัดเจนนะ วันนี้นะ ต้องมีความชัดเจนนะ ห้ามอึมครึมนะ
อาจารย์ก็ส่งเก่งเก่งที่แรกแหละ
เราก็ลุ้นอยู่กันเนี่ยนะครับเลขสิออกทั้งใดนะวันนี้เลขสปปลาวออก18นะ
เอาเหรอ
ใคร เลขลาวอะไรผมไม่รู้เลยบอกเมื่อกี้บอกว่าเลขลาวออก18ผมโพสต์ไปเมื่อเช้าไง
ออกอายุยูกิ
ออกอายุยูกิเลยนะครับแต่ว่าวันที่4พฤษภาคมนี้
อ๋อ ครับ
54 ปี
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปฉลองใหญ่อยู่ที่ยโสธร
ครับ
มาไม่เป็นการเสียเวลาครับผู้นำทีมงานของเราก้าวขึ้นสู่เวที
พี่น้องเอ๋ย อันว่าหมอลำนี่มีน้ำกันหลายบานมาน้ำกันกระหลายบอน ล่างคนนอนตื่นสวยล่างคนนอนตื่นเศร้าควมเบาประคองกันพี่น้องเอ๋ย การเดินทางวันนั้นกระขาดบอนหลายตอนลังให้ง่วให้หลุมคุมเกินเนื่นคอย
ล่างห้อยคุ้ยห้อยสร้างการเดินทางกระซาแน่พ่อแม่เอ้ย
บุย
ยามเป่าดาวเป่าปล่อย หมอลำประจักษ์ใช่หน่อยบ่โด่งดังแท้แล้ว
เสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ
ตั้งวง35,000เต็มแล้วก็แดนเซอร์4คนที่อยู่กับอาจารย์พ่อแล้วนะครับไม่ผมจะไปกับยูกิผมจะเป็นนักร้องเปิดให้ยูกิ
ครับ แทนยูนานใช่ไหม
แทนยูนานค่าตัว 3,000 ยูถ้ากรจ่ายยูนานนะตอนนี้ กลับมาลำเองดีกว่าเพราะว่าอยู่นานร้องแต่เพลงรถบ่มีน้ำมันกับแค่โสด มา ละกิ่งไปมาดวงจิตเพ่ง เสียงตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ นอห่วงบ่หาย แทนกันเขาโหดร้ายว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แท้ใจห่วงเห็นเขาคือบ่เศร้าได้นอนกลุ่ม เฮ้บจะ
รอบนี้บ่มีสอย
แดนเซอร์นางฟ้า คู่ขวัญคู่ฮิตกับยูกิไหทองคำ ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนรา ตั้งใจกี่คืนนี้ต้องลืมเขาจริงเมื่อผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา มือกายนาไปได้หน่อยเดียว มีนะเกี่ยวหัวใจของคนอามแล้วสุดลมกลมคือลูกกิ่งละบนแลนหาปากบาบาเป็นอย่างนองงมตัดมวยเมาหมาเจ็บตะเขากำกาบัดสวงมาสำจอยยังเหลือดอยตะวีคูนักตึมกอบมาลืมบ่ได้พี่มางอยางอ บ่ในความเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันสำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ
เฮ้ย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 
อย่ารีบตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ขาดเธอนี้เหมือนด่างไม่มีชีวัน รำพันละมาอ่อยมาอ่อน
ชา
มาวอนขอตั้งใจไหม
เออ
ใจคิดถึงแต่เจ้าไผเบาพี่ว่าสนย้ำว่ามนละตะวันแดงแดงเกิดหอดแยงไอ้หัวคนหัวพี่เสียงปากมีปรากฏเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึง น้อง ขอบคุณสำหรับแม่อุ้ม เจ้าของแบรนด์อุ้มรักนะครับ CEO
ครับผม
ไฟแรงที่สุดตอนนี้นะครับแม่อุ้มนะครับ
ครับ สวดสวด
ขอบคุณครับเป็นเพลงหากินที่ผมทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมา
โอ้โห
ได้แค่2เพลงเท่านั้นถ้าใครจะจ้างผมไปกับยูกินะครับค่าตัว 3,500 ก็2เพลงคือกัน
คือเอาหน่อยเถอะ
เอ้าเขาทองมาซ้ำนี่ มันเป็นของขลังมันมีซ้ำนี่
ร้อง2เพลง
ร้อง2เพลง
รับ 3,500
3,500 ครับเปิดให้ยูกิแท่นบอล แท่นบอลอยู่นั่น
<laughs>
เขาจะสั่งซื้อว่ายูค่า
ฮะ
โอ้โห
ยูคาไหทองคำ
เข้ากันครับพ่อ
โอ้
แต่ว่าผมว่ายูค่าสิบยิงไงปะไหน
ว่าเอาอยู่ยังเนี่ย
ยูไลให้ทองคำ
โว้ย
อยู่ไรกับ
พี่
ไปใส่เฮทานี่เลย
บ่แม่นคนสิได้ไปโกนหัวบ่
อยู่ยังก่อนอยู่ยังก่อน
ยูไล
อยู่ไรนะ
ยูไลให้ทองคำ
โอเคครับอ่ะยังมีศิลปินมากมายแล้วก็เกมแล้วก็ ละครมีประกวด
ครับ
นางงามด้วยนะนันทนากร
ใช่ครับ
อันนี้คนแต่งเพลง ข้าสิเจ็บสาธุแล้วก็ใจสิเพเจ็บตรงนี้หลายเพลงมากเพลงอุ้มรักนี่ด้วยนะ
ครับ ล่าสุดของน้องยูกิฝากแม่ๆด้วยนะครับเพลงช้า
ลองวังไหนเอาแม่อุ้มลองให้ฟังคนไหนหนึ่งได้ปะ ออกมา
เพลงน้องร้องได้แล้ว
เอาลองได้แล้วมา
เป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงที่น้องตั้งใจมากผมก็ตั้งใจแต่งบักคักเลย นะครับลูกสาวว่า หนูอยากได้เพลงซ่าเพื่อเป็นเพลงพรีเซนเตอร์กาแฟอุ่มฮักเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพลงก็ชื่อเดียวกับผลิตภัณฑ์เลย
เหมือนอาจารย์ไม่ได้แต่งเป็นเพลงแต่ว่าเหมือนเอาชีวิตหนูมาแต่งเลย
แม่นว่าอุ้ย เอาสิ ดนตรีเขาจะส่งมาคืนนี้แต่ตอนนี้ให้ร้องสดๆให้ฟังก่อน เนาะ
แม่นแท้บ่หรือแค่ตัวล่อให้ลงสาวคำที่เว่าว่าฮักบ่ได้หลอกให้โอ้อาวให้ได้เบิดทุกอย่างเว้นแต่เดือนกับดาวคำที่เว้าจริงใจอีหลีบ่คันแม่นแท้ก็ซอยแท้แค่มันด้วยใจ โอบอุ้มฮักเข้าไว้โปรดถนอมตลอดไป อย่าให้ต้องกังวลแม่นสิโดนปันใด กะบ่มีไผมาพรากใจ หักแล้วหักเลยบ่สันตา โอ้เอาขี้นี่บ่แม่น
ขี้นี่แหละถึงแล้ว
เอาสูงก็นี่ได้บ่ แม่นแท้บ่หรือแค่ตัวล่อให้ลงสาวคำที่เว่าว่าฮักบ่ได้หลอกให้โอ้อาวบีไม่เด้อบีไม่เด้อ บีไม่เด้อ บีไม่เด้อ บีไม่เด้อ
<laughs> อย่าเห็นบาปน้องหอย
แม่นแท้บ่หรือแค่ตัวล่อให้ลงสาว
เออ
คำที่เว่าว่าฮักบ่ได้หลอกให้โอ้อาวให้ได้เบิดทุกอย่างเป็นแต่เดือนกับดาวคำที่เว้าจริงใจอีหลีบ่คันแม่นแท้ก็ซอยแท้แค่มันด้วยใจ
ถูกต้อง
โปรดอุ้มฮักเข้าไว้โปรดถนอมตลอดไป อย่าให้ต้องกังวลแม่นสิโดนปันใดก็บ่มีไผมาพรากใจ หักแล้วหักเลย บ่สันตา
ทุกคนปรบมือครับผม
เป็นเพลงใหม่ล่าสุด ทรงเนื้อให้มือเดียวลองได้เลย
แกะ5 นาทีค่ะเพลงนี้
โอ้สุดยอดมากนะครับ
ติดหูมากฮะ
ฝากแม่ๆด้วย นะครับเร็วๆนี่ถ่าย MV วันที่ 5 เอาบรรยากาศแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบให้มันเป็นตาหักตาหัก
ค่ะ บรรยากาศกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ
กำลังจะปรึกษาในห้างว่าใครจะเป็นพระเอกดี
พระเอกน่าจะคิดไม่น่าอยากนะครับผมว่า
<laughs> เอาบอ โอเคขอบคุณมากครับขอบพระคุณท่านในห้างด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
เราโบลองเพียงโดนเติบเลยเด้ขันบนเป็นงานยุกีนี่เราโบสวมบทบาทนักร้องเลยเด้
ปาดบังหันนี่ค่าท้ายรูปน้ำอายน้ำเอียอยู่บ่ได้ฟอนใส่อีพอ
ครับเดี๋ยวเด็กๆจังให้เพิ่นขึ้นไปจักรอบ
น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณพ่อประจักษ์ชัยนะคะ ของลูกๆนะคะค่ายไหทองคำค่ะ ท่านเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นคนเฮฮาสนุกสนานนะคะ แล้วก็ใส่ใจกับคนรอบข้างมากเลยนะคะ เป็นโชคดีของลูกสาวนะคะ ที่ได้มาอยู่ค่ายไหทองคำค่ะ พร้อมทั้งในค่ายนะคะ ก็มีอาจารย์แต่งเพลงนะคะ บอกเลยค่ะว่าแต่งเพลงเก่งมากเลยนะคะ ดังมาหลายเพลงแล้วนะคะ ในงานนี้นะคะ ก็ได้แต่งเพลงให้น้องยูกิด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็ซึ้งกินใจมากเลยนะคะ เราก็จะได้รับชมแบบเต็มเพลงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณไลค์จากน้องยูกินะคะ แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ